และหลังจากจบการแข่งขันฟุตบอลของเหล่านักแสดงช่อง 3 นะคะ ในช่วงสุดท้ายค่ะของงาน แฟนๆ ทุกคนก็จะได้รับชมโชว์สุดเซอร์ไพรส์นะคะจาก 2 คู่จิ้นและคู่จริง อย่างณเดชน์-ญาญ่าและหมากคิมเบอร์ลี่ด้วย ซึ่งเรียกว่าเป็นโชว์ปิดงานที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ
ยังไม่แก่ครับยังไม่แก่ครับครับก็เป็นรุ่นที่เรียกว่าแบบ อยู่กับคู่กับช่อง3มานานมากๆนะสำหรับ generation เราอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่
เราก็รู้สึกว่าการที่ได้ออกมาเจอแฟนๆมาขอบคุณแฟนๆในฐานะที่เขาได้ติดตามช่อง3แล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกคนในช่องอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นการได้รับ energy จากแฟนคลับนะครับเราส่งไปให้ผ่านทางผลงานเราแล้ววันนี้เรามารับ energy จากแฟนคลับเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่
เป็น energy เดิมๆที่เรารักกันเหมือนเดิม อาจจะแค่แบบเพิ่มพลังนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานค่ะ
New Energy ของคิมวันนี้ก็คือได้เตะลูกโทษครั้งแรก <laughs> แล้วก็เตะเข้าด้วย
พูดไปอีก3 ปีอ่ะ
คิมว่าคิมจะเอาดีทางนี้แล้ว
โอ้โห
คิมเป็น athlete
เห็นความสดใสของน้องๆใหม่ๆนะครับ ก็เห็นแบบเขาตั้งใจมากในการโชว์ มีหลายโชว์มากเลยวันนี้ก็รู้สึกว่ามีความสดใสขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกหน้าใหม่ๆมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น new energy มาครับผม
ขอบคุณสุดใจเลยค่ะ เข้าใจว่างานบอลช่องเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากๆ ร้อนมากๆ แล้วก็ยาวนานมากๆ แต่ว่าทุกคนก็มาให้กำลังใจแบบไม่แผ่วเลยทุกปีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ปีนี้ก็ยังมาเต็มแล้วก็เห็นป้ายแบบใหญ่มากแค่นี้ก็ชื่นใจมากๆแล้วค่ะ
ใช่
รู้ว่าร้อนรู้ว่าเหนื่อยก็ขอบคุณนะคะ